หากวันหนึ่ง จิตคุณเข้าสู่กระแสธรรม ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีก คุณจะยังตื่นนอนเหมือนเดิม ยิ้มเหมือนเดิม ทำงานเหมือนเดิม แต่ภายในไม่มีความหวัง ไม่มีความกลัว ไม่มีใครในนั้น ไม่มีอะไรที่ต้องการอีกต่อไป แล้วคุณจะรู้ว่า นี่คือการมีชีวิต โดยไม่หวนกลับ ชีวิตของผู้ที่จิตเข้าสู่กระแสโลกุตระ เขาไม่ได้ลอยเหนือโลก ไม่ได้ปลีกตัวไปอยู่ถ้ำ ไม่ได้มีรัศมีสว่างไสวให้ใครเห็น เขายังเป็นคนธรรมดา แต่ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่สามารถดึงเขากลับไปหลงได้อีก นี่คือผู้ไม่หวนกลับ คือโสตาปัตติบุคคล ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้เทวดาทั้งหลายก็ปรารถนาเกิดเป็นเช่นเขา ผู้ไม่หวนกลับ รู้จักทุกข์อย่างลึกซึ้ง พระองค์ตรัสไว้ชัดในอริยสัจ ทุกข์ต้องรู้ชัด ผู้ไม่หวนกลับ ไม่หนีทุกข์ เขาไม่พยายามสร้างภาพชีวิตให้ดูดี เขาไม่กดทุกข์ไว้ใต้จิต เขามองเห็นทุกข์แบบไม่หลบตา เพราะเขารู้ว่าความทุกข์คือครู ความทุกข์คือประตู และการไม่กลัวทุกข์คือก้าวแรกสู่การไม่กลับมาเกิดอีก ผู้ไม่หวนกลับ ไม่เห็นสิ่งใดว่าสำคัญเกินความว่าง เขาอาจยังดูแลครอบครัว ยังทำงาน ยังหัวเราะ ยังเศร้า แต่ในใจ เขาเห็นทุกสิ่งผ่านไป ไม่มีอัตตา ไม่มีความยึด ไม่มีการสะสม แม้แต่ความดี เขาไม่ใช่คนดีที่มีอุดมการณ์ แต่เป็นผู้ว่างที่เห็นตามจริง